โอ้โหบ่าวไก่สำบายดี
สบายดี สบายดีสบายดีบาโบโอ้
สำบายดีพี่น้องทุกๆคนวันนี้บาวโบกับบ่าวไก่มาเบิ่งความอลังการของถนนบ่าวไก่ปาดพี่น้องเอ้ยคุณเอาปาด
โอ้ อันนี้คือคนก่อสร้างถนนลอยฟ้าโอ้โหสุดยอด
ก่อสร้างถนนลอยฟ้าพี่น้อง
อ่า มีโอกาสครั้งแรกของชีวิตที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็แง้นหน้าเบิ่งการก่อสร้างของ ถนนลอยฟ้าของคนไทยเนาะโอ้โห สุดยอดอลังการงานสร้างพี่น้อง
บ่าวไก่เบิ่งฟังนี่บ่าวไก่เป็นถนนที่จะมุ่งหน้าไป ไปพระประแดงไปบางนา
โอ
นะบ่าวไก่นี่คือถ้นนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้านะ
โอ
ฝั่งตะวัน้ตกจะเชื่อมต่อไปกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออก
โอ้โห
ฝั่งนู้นรถที่แล่นมาจะมุ่งหน้าไปดาวคะนองและไปบางขุนเทียน
อื
ไปสมุทรสาครไปฝั่งนี้บ่าวไก่ปาด
ม ไป ไปพระรามสองก็ได้ฝั่งนี้เนาะ
แมนแมนแมน
อ๋ออะไรคือเป็น
ความอลังการ
อะไรคือการก่อสร้างอ่าสะพานลอยฟ้าฝั่งนั้นอีกต่อ
แมนที่เชื่อมต่อไปกับทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสอง
เอ็ม แปดสิบสอง ที่เขาไปเห็นอยู่เส้นพระรามสองนั่นเนาะ
แมนบ่าวไก่แมนนี่ป้ารถขึ้นหลายแต่บ่าวไก่
โอ้ทางของทางเพิ่นก็ยิ่งใหญ่อลังการสะอาดหูสะอาดตาทั้งใหญ่ทั้งสะอาดทั้งในคุณภาพโอ้โห
เดี๋ยวบาโบสิพาบ่าวไก่ไปเบิ่งทางด่วน ไปบ่าวไก่
ไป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 
ลุย
ลุย
ออดซ่อนเด้พี่น้องเอ้ย มาสบายดีคือนึงบ่าวไก่
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดี
ไปเราเดินทางไปต่อกันแล้วกันบ่าวไก่ฝากเนี่ย
ไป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 โอ้พี่น้อง
เราขึ้นกันเรียบร้อยไปเฮาลุย
นี่ ไปแล้วลูกค้าเรียบร้อยไปเลย นี่คือสะทางด่วน เพิ่นเขียนไม้เลขเก่าจะเป็นไม้เลขเก่าเนาะ
นี่คือทางด่วนบ่าวไก่บางด่วนหมายเลขเก้า หรือเอ่นว่าทางด่วน หมายเลขเก้าฝั่ง ตะวันออกก็ฝั่งตะวันตกพี่น้องเอ๋ย ซึ่งเป็นถนนวงแหวนรอบรอบกรุงเทพมหานครที่บาโบได้เกริ่นไปก่อนหนาบ่าวไก่ จุดนี้คือว่าเป็นถนนที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกหมายเลขเก้าคือกันที่จะมุ่งหน้าไปบางปะอิน ออกสู่บางน้อยอยุธยา ปาดเบิ่งที่บ่าวไก่
โอ้โหสุดยอดอลังการงานสร้างนี่ นี่คือการก่อสร้างเพิ่นเพิ่นเอาแผ่นนั่นเพิ่นขึ้นไว้ข้างบนเด้อแผ่นตัวนี้คือเพิ่นประกอบประกอบเป็นแผ่นคางของอ่าถนนหนทางเนาะ
เป็นบาริเออร์
เออเป็นว่านี่เออโอ้โห
ก็คือนี่เป็นทางที่จะไปเชื่อมต่อกับ ทางมอเตอร์เวย์
เอ็ม เป็นแปดเนาะ
เอ็ม แปดสอง ทางลงมาทางลงมาในบ่าวไก่ทางออมลงมาที่จะมาลงมาตรงจุดนี้
เอ็ม แปดสอง แมน โอ้โห
ส่วนฝั่งขวามือเป็นทางขึ้น
ทางขึ้นไป
ที่จะเชื่อมต่อไปทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสอง
ออกไปทาง
บ้านแพ้วบางขุนเทียนบางขุนเทียนบ้านแพ้ว
บางขุนเทียน อ่าโอ้โห
นี่เพิ่นยังสร้างบ่แล้วเสร็จ
พี่น้องทาเซ็ตนี่ถนนเส้นนี้บอกไกลว่าคือสิยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้
สุดยอดเลยแหละบ่าวไก่นี่
โอ้โห แล้วรอโอกาสมือไรเพิ่นเปิดเดี๋ยวติดตามข่าวเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นเปิดเมื่อใดบอกไกลสิมีโอกาสมาเยี่ยมยามอีกครั้งหนึ่งพี่น้องโอ้ย
สำหรับคลิปนี้บาวเองสิภาพไกล ตอนเลพระเนจรไปตามถนนหนทางพี่น้องทางด่วนเจนนี่
แมนครับ
บาวโบจะพาไกลไปเบิง สะพานภูมิพล สะพานวงแหวนนะบาวไกล
อืม
สะพานวงแหวนที่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะเชื่อมต่อระหว่างถนนกาญจนา ปาดบ่าวไกลเอ๋ย
ปาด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 ติโท
ออนซ่อนหลายออนซ่อนถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนี่แหละคือว่าถนนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับชีวิต
มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์
แมนวันหยุดเด้อวันนี้วันหยุด วันหยุดจะมีโอกาสได้มา ส้มถนนหนทางกับบาบูวันนี้อีกครั้งหนึ่งอ้าตัวมีการก่อสร้างเนี่ยเนาะ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดเรามันใส่คนงานมาหลายจนมามันใส่เครื่องจักรกล มาซอยหลายพี่น้อง
นี่แหละคือถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ยที่ว่าเบิ่งยามใดกะบ่มีเบื่อถนนเมืองไทยต่างมือต่างวันต่างเวลาถนนเส้นเก่าเส้นเดิมบางทางอาจจะเบื่อบางทางอาจจะรำคาญว่าเป็นหยังคือมักถ่ายแต่ถนนเมืองไทยให้เบิ่งแถวจานพี่น้องเอ๋ยด้วยความที่อ่าความถนัดด้วยความที่เฮาได้เดินทางไปในจุดจุดนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอยากเอาภาพบรรยากาศตอนที่เฮาถนัดและก็ตอนที่เฮาได้เดินทางไปความสะดวกสบาย
อ่าความสะดวกสบายอยากให้อ่าท่านผู้ชมหรือว่า FC บางคนได้ฮู้ได้เห็นว่าประเทศไทยนี่เจริญก้าวหน้าไปฮอดไสแน่แล้วถนนถนนแต่ถนนหนทางบางที่ปีนี้อาจจะเป็นแนวนี้ปีหน้าอาจจะเปลี่ยนเป็นแนวใหม่เนาะบ่โบเนาะ
แม่นบ่คือกันเด้ นี่ทางขึ้นมาใหม่แล้วพี่น้องฟังนี่
นะเนาะ
ปาดนี่เสาไฟฟ้านี่
โอ้นี่เห็นเนาะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ
เพิ่นก่อสร้างให้ม่ด้านล่างเป็นถนนที่จะเชื่อมต่อไปทางบางขุนเทียน
ย อืมอันนั้นถนนสร้างใหม่บ่ฮะ
เป็นถนนเก่าถนนเดิมในบางไกลแต่ว่าเพิ่นจะมีการเช็ดปรับปรุงใหม่เรื่อยๆ
มันเอ่อ ปรับปรุงใหม่เรื่อยๆเนาะ แล้วก็หม่องใดสำรอกสำรวจบางที่มันลื้อที่ทั้งแผงเลยก็มีเลยที่บ่ไกลผ่านบ่ไกลเห็นกับบ่บูอ่าคลิปที่ผ่านมาเนาะ
แม่นแล้ว
เพิ่นลื้อทิ่มเลยแล้วเพิ่นเฮ็ดใหม่โลดครับเพิ่นบ่มีไม่มีการมาปอกมาปะมาปะมานั่นปะปะหม่องนี้ปะหม่องน้อยเพิ่นลื้อใหม่ปูทั้งแถบเลยสินะ นี่แหละ
จุดนี้ที่เราอยู่เป็นถนนพระรามโอ้โหว่าผิดอีกแล้วเป็นถนนหมายเลขเก้าว่าไกล เป็นถนนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออก ฝั่งซ้ายมือจะเป็นทางลงไปพระประแดงพระสมุทรเจดีย์ถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามศูนย์สามว่าไกลื
อ ม
ทางออกที่สิบห้า
เราจะตรงไปทางสมุทรปราการบางนา
แม่ถ้าตรงไปสมุทรปราการจะไปทางเข้าลงบางนา จุดที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะวันออกคือบางนา
อ๋อ อืม
นะจากบางนากับไปสิ้นสุดอยู่ที่บางน้อย
เขาจับ
กิโลเมตรที่สามสิบห้าห้าสิบห้า
เขาจับจุดว่าไปบางนาโหลดมาซั่นเนาะ
แม
เอ่
แต่มันจะมีทางลงทางแยกอีกต่างหากนี่คือความอลังการอีก
อ อืม
จุดหนึ่งที่อยากให้บอกไกลได้เห็นคือ
อืม
สะพานวงแหวน
สะพานวงแหวน
แม่นเขาเรียกกันว่าสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม
โอ้โห
กาญจนา
แน่ไปแต่ไกลเลยพี่น้องด้วยตั้งสง่าอยู่ครับ
อ่า
อลังการงานสร้างอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ด้านซ้ายมือคือทางลงไปพระประแดงพระสมุทรเจดีย์
พระประแดงโอ
แต่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการที่กันลงไปถนนสุขสวัสดิ์จะเชื่อมต่อเข้าไปทางอาพุและบางไกลลาดบุรณะบางประกอบพระรามสองได้อีกทีหนึ่งวนไป
้ โอ้โหสุดยอดเลยเนาะมาโบเนาะสุดยอดเลย่
แม สุดยอด
เบิ่งยามใดกะบ่มีเบื่อผ่านยามใดกะบ่มีเบื่อแต่ละคนอาจจะเคยผ่านแต่ ต้องมีบางคนน่ะที่นั่งอยู่ซื่อต้องจับกล้องขึ้นมาถ่ายสะพานแห่งนี้แม่นบ่บ่โบ
แม่นโดยความที่ตะลึงนะบ่าวไก่
แม่นแม่นแม่น
บางคนก็บ่ฮู้ว่าสะพานนี่เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองๆคือกันอาจจะบอกว่าเป็นสะพานภูมิพล
เออ เออ
บ่แม่นนะบ่าวไก่เป็นสะพานวงแหวน
บ่บางทีอ่านบ่ไกลเห็นก็
สะพานวงแหวน
บ่ไกลเห็นก็อู้สะพานอันเดียวกันกับสะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสอง
นู่นสะพานภูมิพลอยู่พู้ไกลๆนู่น
คุณบ่
แม่
อ๋อ ทุกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่คือสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม
ป้าตัวบ่ไกลสิได้จำไว้ที่บ่ไกลได้ผ่านผ่านมาทางนี้จะสิได้บอกเพิ่นถือว่านี่คือสะพานวงแหวนเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้โหพี่น้องคือสวยงามอลังการงานสร้างนี่ครับถนนอยู่เทิงสะพานนี่ก็ยังมีทางหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเลนมันแม่พี่น้องครับ
อ่า
ห้าเลนน่ะก็สิมาโฮมกันสิเหลือสามเลนบัดนี้เนาะ
อ่านี่แหละคือความอลังการบ่ไกล
โอ้โห โอ้พี่น้องครับ ก็มาตรการงานสร้างของเพิ่นนี่ครับ
ก็นาทีบาโบเคยไปถ่ายคลิปนะบ่ไกลนะ เป็นถนน
อืม
ถนนที่เชื่อมต่อมาจากพระรามสามแล้วขึ้นสะพานภูมิพล แล้วจะมาลงตรงปู่เจ้าสมิงพราย
อืม
แล้วมาเชื่อมต่อตรงกาญจนา อีกเทื่อหนึ่ง
นี่แหละความ
มองนี่
ความพิเศษของถนนของประเทศไทยพี่น้องครับสามารถเชื่อมเชื่อมต่อกันได้ทุกๆเส้นทางนี้ขนาดสะพานนี่ครับสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็ยังเชื่อมต่อกับสะพานไปอีกสะพานอีกอีกสะพานหนึ่งไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดยอดเลยครับคือการการออกแบบการวางแผนของคนนี้แม่นผ่านผ่านเลยพี่น้องวะ
อ่า
ปาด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 
ก็ย้อนว่ารถหลายย้อนว่าเศรษฐกิจขยายตัวของเมืองไทย
แมน
อ่าฝั่งนู้นเห็นบอกสะพานภูมิพล้
โอ ผู้พังแห่งสวยสดงดงามครับแนม
บนแม่น้ำเจ้าพระยา
ถือว่าเขามองเขามองไปทางสิครับสิชมทิวทัศน์ อ่าวิวรอบเมืองได้วิวรอบเมืองหรือว่าวิวอ่า การการการเป็นอยู่ของชาว อยู่แค่แม่น้ำเจ้าพระยาได้พี่น้องครับเห็นทิวทัศน์แบบสวยสดงดงามไปนี่พี่น้อง โอ้โห
นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาเส้นเลือดใหญ่ของคนไทย
แม่นแล้วพี่น้องครับ
ที่หล่อเลี้ยงหัวใจคนไทยทั้งประเทศ
แม่นพี่น้องเพราะว่าการขนส่งทางเรือกับเป็นหนึ่งการขนส่งทางบกก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วพี่น้องครับ
อ่า สุดยอดบ่าวไก่
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอดของประเทศไทยแล้วครับสุดยอดแล้วเป็นหนึ่งในเอเชียนะ
ปะโถปะโถบ่าวไก่เอ๋ยสุดยอดทางล่องน่านนาบ่าวไก่เอ๋ยจะเป็นทางลงไปทาง ถนนปู่เจ้าสมิงพรายหรือว่าจะเชื่อมต่อไปยัง้ถนนพระรามสามได้เด้อบ่าวไก่
โอ ปลาตัวอ้อมมาทั้งหมดเนาะ
แม่โดยจะพาไปเชื่อมต่อกับ้
อ้อมมันพู พูน
สะพานภูมิพลหนึ่งภูมิพลสองอีกทางหนึ่งเนี่ย
สะพาน โอ
ตามไปบอกข้าง
้ คือสวยงามสิดิ
ตรงไปก็จะเป็นสุขุมวิทสมุทรปราการบางหน้าบางพี่
โอ้คือสวยงาม
ตรงไปหน้าสำโรง
มุมนี่แห่งสวยงามบ่บ่ปา ตัว
อ่อนซ่อนบ่
อ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนหลายเห็นตึกเป็นสันๆๆๆนี่คือภูเขานี่พี่น้องเอ้ยนี่แหละคือเมืองหลวงคือความเจริญคือ อ่าความเจริญคือเมืองเจริญแล้วที่ว่าเมืองพัฒนาแล้วพี่น้องครับโอ้โห
สุดยอดเมืองไทยบ่
สุดยอดครับสุดยอดเมืองไทยครับ
<laughs> โอ้ยกรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการค้าการปกครอง
แมน ใช่แล้วครับเหมือนกรุงเทพดุด ดุดกับเมืองสวรรค์โอ้โหเนี่ยเหมือนสวรรค์บนดินพี่น้องเอ้ยครับ
นี่แหละหนทางดีถนนดีไผเห็นไผก็อยากมาบ่าวไก่
แมนไปเห็น
นี่แหละคือเพิ่นบอกว่า สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน
มีแต่แดดกับฝน สุดในเมืองคน
<laughs> สุขอยู่ในเมืองคนมีแต่เฮาสองคนนี่แหละว่าซั่น
มีแต่เฮา
<laughs> พี่น้องเอ้ยบอกอย่าว่าหัวเด้อพี่น้องเพื่อเป็นการเสริมสร้างในการ
แบบเอ่อคลายเครียดคลายเครียดคลายเครียดนะ
อ่าเบิ่งคลิปพี่น้อง อะไรบ้างครับบ่าวไก่จะเชื่อมต่อไปยังอ่าบางนาเด้อพี่น้องเด้อสิ้นสุดอยู่ที่ด่านบางแก้วจะเอาภาพบรรยากาศช่วงของถนนบางช่วงบางตอนฝากตอนพี่ทุกท่านให้เบิ่งแต่เฮ็ดหูน้ำกันบ่าวไก่ย่างต่อกันไปเลยกันแล้วกัน
แมน
นี่แหละคือถนนเมืองไทยป้ายบอกทางก็ชัดเจนบ่าวไก่เอ๋ยทางออกที่สิบหกไปถนนสุขุมวิทสามารถเชื่อมต่อไปยังสมุทรปราการสำโรงหรือว่าไปสี่แยกบางนาได้เข้าไปพุ่นแล้วบ่าวไก่เอ๋ย
โอ้ ทางสุขุมวิทที่เฮาไปมื้อนั้นแม่นบ่
แมนเอกมัยตรงเข้าไปกรุงเทพพุ่นแหละ
โอ้ ปาดโตพี่น้องเอ้ย
ถ้าเอาด้านซ้ายนะเป็นทางออกหมายเลขสิบหก ตอนนี้เขาอยู่ในพื้นที่ของสมุทรปราการแล้ว
ตรงนี้เห็นบ่โอ
แมน้
พี่น้องเอ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
อึ้งแห้งครับอึ้งแห้งอึ้งแห้ง แม่อึ้งแห้งอะ ต้องยอมรับยอมรับยอมรับไปดีครับประเทศไทยก็สุดยอดเลยครับบ่ได้อวยเด้อครับพูดตามก็จะพูดพูดท่ามันก็มีรถไฟฟ้าแล่นตัดไม้เลยพี่น้องปาดตัวพี่น้องเอ้ย
ปา ด จะมีทางตัดผ่านคือเส้นทางรถไฟฟ้า บี ที เอส จาก
แมน อ่า
เคหะสมุทรปราการไปคูคต
คูคต
ปลายทางนี่แหละคือ
ปลายทางอยู่คูคต
บี ที เอส พี่น้องเอ้ยสะดวกสบายในการเดินทาง
ปา ดตัวครับนี่คือภาพนี่โอ้โหแบบหาส้มเลยยากนี่ภาพนี่พี่น้องนะ โอ้โห
อ๋อรถไฟแล่นผ่านพอดีเลย
นี่ครับ นี่ครับคือการอ่าคมนาคมการขนส่งการให้บริการของรถของประเทศไทยรถเมล์ยังบ่พอรถแท็กซี่ยังบ่พอรถแคบยังบ่พอต้องมีรถไฟฟ้าอีกต้องน้อมรับนี่ครับพี่น้องครับทางข้างมือนี่เป็นโอช้างเอราวัณ
นี่คือแลนด์มาร์ค
สา ธุ
ที่ชาวสมุทรปราการหรือว่าชาวไทยให้ความเคารพมาขอพร
นับถือเนาะ มาขอพรคือช้างเอราวัณที่อยู่ในพื้นที่
ช้างสามเสียน ช้างเอราวัณสมุทรปราการ
อยู่สมุทรปราการเนาะครับจะเป็นแลนด์มาร์คเลยเนาะ
บน บนถนนสุขุมวิท
อื
มุ่งหน้าเข้า
ม
ศาลากลางสมุทรปราการ
โอ้
นี่คือปากน้ำสมุทรปราการบ่าวไกลเอ๋ย
นั่นถ้าผู้ใดอยากมากราบไหว้บูชามาได้เด้อครับอยู่ที่สมุทรปราการเนาะ
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วด้านนี้ตรงแยกนี้บ่าวไกลจุดตักนี่เป็นทางออกที่ สิบเจ็ด ทางออกหมายเลขที่สิบเจ็ดออกไปถนนศรีนครินทร์
สู่นคศรีนครินทร์นะต้องไปเป็นอ่า
ตรงไปถนนเทพรักษ์บางนาบางพลี
เทพรักษ์ โอ
จุดนี้ซ้ายมือนี่ออก้ไปศรีนครินทร์หรือว่าออกไปสุดมุสมุทรปราการใดบ่าวไก่บนถนนศรีนครินทร์มุ่งหน้าเข้าไปบางกะปิ
ปา โต สุดยอดดีบ่โว้ย
บางกะปิลาดพร้าวพัฒนาการผู้ใดบ่าวไก่
นี่แหละคือว่าบ่มีหลงเนาะบ่มีหลงขึ้นมาบ่มีหลง
บ่มีหลงสังเกตตามป้ายบอกทางว่าเขาสิไปใส่นะบ่าวไก่นะ
แม่เราต้องจับจุดให้ได้ว่าเราจะไปไสเนาะ
ถูกต้องที่สุดเลย
เดี๋ยวครับ
ทางออกหมายเลขที่สิบเจ็ด
ตัว ถ้าเราสิไปบางนากันเบิ่งบางนามันก็บอกลูกศรชี้บอกเลยว่าเอาไปบางนาสามช่องทางจังซี่ สี่สี่สามช่องทางเขาสิลงศรีนครินทร์บางกะปิสมุทรปราการเขาก็ลงซ้ายมือโดด
ถูกต้องแล้ว
โอ้นี่ครับคือความชัดเจนของถนนหนทางของประเทศไทย มีบอกทุกๆคือว่า ทุกๆจุดเนาะไกลไปบ่ไกลบ่ไกลบ่ไกลก็บอก
แท็กซี่ว่าไงป้ายบอกทางจะมีทุกๆห้าสิบเมตร
บ่
บนท้องถนนเด้
โอ้เนาะ
ถ้าเขาขับรถบ่มีใจลอยบ่มีละมือรับรอง
เพื่อ
บ่หลงแน่นอน
แม่น
อ่าด่านบางแก้วที่เป็นจุดตัดกันระหว่างถนนกาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะเวนตกและฝั่งตะเวนออกบ่ไกล
โอ้นี่แหละ
ตัดกันตรงถนนบางนา
อืม
อ่าถ้าออกไปซ้ายมือเป็นถนนบางนาตราด นะถนนหมายเลขสามสี่
ออกมาจะเป็นบางปะอิน
แม่นเขาสามารถขึ้นทางด่วนได้โทเวได้ไป
มีชลบุรี โอ
อมตะนคร
อื
ไปชลบุรี
ม อู้
อ่า
ฮอดชลบุรีอยู่เลยเนาะ
แม่นทางด่วนบุรพาวิถี
ปาโตสมแล้วสิได้มาสมแล้วสิได้เห็นบ่บ่เอ้ยนี่แหละอยากคู่อยากเห็นว่าทางใดทิศตะวันตกทางใดทิศตะวันออกของถนนถนนแห่งนี้พี่น้องบ่โบ
มื้อนี้ก็มีโอกาสดีบาบุกเป็นวันหยุดก็เลยพาบ่าวไก่มาเบิ่งด้วยพี่น้องเด้อบรรยากาศของทางด่วนมอเตอร์เวย์ กาญจนาหมายเลขเก้าฝั่งตะเวนตกและฝั่งตะเวนออกบ่าวไก่นี่
โอ้ทางไหนทางฝั่งตะวันตกทางไหนฝั่งตะวันออกวะนี่
กระจุดที่เขาแลนมานี่แหละเป็นฝั่งตะเวนตก
เออเฮามุ่งหน้าไปฝั่ง
ฝั่งตะเวนออกแม่นหมายเลขเก้าคือกัน้เบิ่งห่างอีเกียบางนาปาดนี่คือด่านบางแก้วบ่าวไก่
ตะวันออก โอ มาเลย อืม โอ้
เข้าเดิมเข้าขึ้นมาจากด่านบางขุนเทียน มาสิ้นสุดอยู่ที่ด่านบางแก้ว เชื่อมต่อกันระหว่างกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าฝั่งตะเวนออกด้านหน้าเฮา
ปาโต
นี่แหละบ่ไกลอ่ะนี่
โอ้นี่คือด่านบางแก้วสองเนาะ
แม่นบางคนก็บอกว่าจุดนี้เป็นด่าน อ่าแยกวัสดุวัสัน <laughs> เขาจะจ่ายค่าผ่านทางเดี๋ยวเบิ่งกันว่ามันเท่าใด
เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงเด้อ
อาจจะ หกสิบบาท
ยี่
หรือแปดสิบบาทก็บ่แน่ใจ
ประมาณหกสิบบาท
โอ้ ลืม <laughs> ลืมบัตร ห้าสิบห้าบาท
ตรงนี้ห้าสิบห้าบาทเด้อครับพี่น้อง
ท่านผู้ชมขึ้นจากด่านบางขุนเทียน
มาจุ
มาลงแยก
มันบางด่านบางแก้ว
ด่านบางแก้วจุดสิ้นสุดของกาญจนา
อ่าตัวสุดหน่อยเด้อบ่โบย
ฝั่งตะเวนตก ห้าสิบห้าบาท
นี่ถนนเส้นนี้ปาแต่แม่นอีหยังพี่น้องเอ้ย
บาทนี่ง่วงบ่
ตัดกลวยกันสนุนกลวยกันไปกลวยกันมาเหมือนเขาผูกเชือกผูกต่อกันผูกต่อไปผูกต่อมาจักไปไสแหน่จักมาไสแหน่บาทนี่บ่ไกล
คุยกันไปคุยกันมาอย่ามาที่มาไกล เอาง่ายๆคือจังเสียงกับปุ่นเลยบ่ไกล
แม่นคือสิงคโปร์นี่
ป
โอ้โห
ดอ่อนซ่อนบ่อ่อนซ่อนบ่
ยครับเบิ่งแล้วคือมายุมายาหัก อ่าอ่าถึงในการออกแบบของเพิ่นพี่น้อง
อ่าเบิ่งเอาที่ไหนเบิ่งเอาที่ไหน
โอ้ปาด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 
ถนนเมืองไทยอ่อนซ่อนบ่บ่ไกล
นี่แล้วครับนี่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 ชิ้นนี้แห่งสุดยอดเลยป้านี่คือโค้งขึ้นอีก
อันนี้โค้งขึ้นไปทางด่วนบุรพาวิถี
แม่นบ่
จะไปชลบุรี
ท่านไปชลบุรีมาทางนี้
แมนขึ้นทางด่วนบุรพาวิถี
ป้า ตัวพี่น้อง นี
นี่ด้านซ้ายมือก็จะเป็นทางด่วนนะบ่ไกล
่ นี่ แมนแมน โอ
อืมทางด่วนลงมาตรงนี้
้ สุดยอดอลังการยังขากนี่ข้างๆที่เป็นคือ
สุดยอดบ่
ปลูกต้นไม้เขียวสะอุ่มเลยพี่น้องครับ โอ้นี่แหละครับความเจริญควบคู่กับธรรมศาสตร์นี่ของจริงของจริงจริง
<laughs> ก็ถือว่าบาโบเองกับภาพบาวไก่ มารับชมทางด่วนกาญจนาฝั่งตะเวนตกแล้วมาเชื่อมต่อกับฝั่งตะเวนออกนะตอนนี้นะจุดนี้นะบาวไก่
โอ
เป็นยัง้ไง
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจหลายๆพี่น้องเลย
ได้เห็นแล้ว
ได้เห็นแล้วครับสมคำล่ำลือสมคำที่อยากมาอยากมาเห็นนี่ดีขอบคุณบาโบหลายๆนะครับที่ส่วนที่พาบ่ไก่มาเบิ่งมื้อนี้ครับอ่าบ่ไก่ก็หยุดงานบ่โบเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะครับเนาะได้มีโอกาสขอติดรถติดล่างเพิ่นมาเพื่อมาเปิดหูเปิดตาบ่โบก็อยากให้บ่ไก่เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือบ่โบเห็นเนาะ
นี่แหละคือความตั้งใจของบาโบนะบาวไก่แต่เห็นได้สัมผัสกับสิ่ง ที่เฮาบ่เคยเห็นนะอาจจะเป็นครั้งแรกของชีวิตบาวไก่ก็ว่าได้
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
นี่คือถนนกาญจนาภิเษกหมายเลขเก้าฝั่งตะเวนออกเรือบ่าวไก่เด้อจุดนี้ก็เริ่มต้นจากนี่นะด่านบางแก้วไปสิ้นสุดอยู่ที่
โอ้
อ่ากมห้าสิบห้า
อื
นะ
ม
ถนนอ่าถนนหมายเลขหนึ่ง ตรงโรงเบียร์
โอ้ตรงไปพูดจะเห็นว่าโรงเบียร์มื้อนั้นเนาะที่ว่าอิหยังก็
นะ แมนแมนแมนบ่าวไก่
อ่าลงลงลงมหาวิทยาลัยสงฆ์เพิ่นแม่นบ่
แมนมหาวิทยาลัยสงฆ์
โอ้นี่บ่ไกลจำเลยแล้วบัดนี้
เอ้าบอกไก่เอ๋ยสำหรับคลิปนี้บาวเอ๋ยกับสิเพียงพ่อเพียงเท่านี้เด้อบอกไก่บอกไปมันสิยาวเพราะว่าถนนเมืองไทยหลายอีดีหลายอลอ
แม่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
สิลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้พี่น้องก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบสนับสนุนบาวโบโดยการบอกกดข่ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อไปสนับสนุนบอกไก่ทางช่อง
บ่าวไก่พาทำแซ่บนัวเด้อครับพี่น้องครับ
ไปแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสำบายดีไปแล้วสวัสดีครี
ไป สบายด สวัสดีครับ
ับ
ว้าว